มาตำส้มบักกอเป็นบ่ส่วงเป็นง่วงเหงาหาวนอนเป็นอิหยังจั่งใดบุ เมื่อคืนนี้ก็นอนหลับแหน่บ่หลับแหน่นะไว้ท้องเนาะ <laughs> ผู้ใดเป็นแหน่ไว้ท้องอ่ะบ่แม่นท้องที่บาทละสี่หมื่นนั่นเด้ <laughs> ท้องร้อนๆหนาวๆโอ๊ยเมื่อคืนนี่น่ะ นอนก็บ่หลับปิ้นไปปิ้นมาอยู่ ใจทั้งศูนย์ เออฮ้อนก็ฮ้อน เปิดพัดลมแล้วก็แล้วว่าโอ้กูสิเปิดอันหน้าบ้านอัน แล้วก็อันแล่นอ้อมทุ่งนาบ่น้อซั่นดอกว่า อันนี้บักพริกที่ว่าแช่ไว้เด้อน่ะพริกก็ปลูกเองบักพริกน่ะปลูกเองน่ะเบิ่งดูน่ะหน่วยงามคือหยังเนี่ย พันธุ์ดกโคราชเพิ่นว่าน่ะ ใส่ไปเท่าใดบัดทีนี้สิกินให้ส่วงใส่ไปเสริญขึ้นจักหน่วย โอ้ยสิบกว่าหน่วยอยู่เด้อนี่อืมนี่เบิ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบห้าหน่วยหน่วยน้อยก็มีเอ้าสร้างแม่มเถาะตำลงไป บัดที่นี่ก็อยากกินอันข้าวโพดน้ำข้าวโพดก็เอาไปแช่แช่ไว้แช่ใส่ซองแข็งไว้หนึ่งแล้วปาดแล้วแช่ใส่ซองแข็งไว้มีแต่แนวกินยังว่าอยู่ฟาร์มน่ะ ที่น่าโชคดีเด้โชคดีโชคดีตั้งแต่เช้าอยู่อันอยู่ฟาร์มนี่ ปีปีที่เจ็ดแล้ว อืมเป็นหยังคือว่าโชคดีเอ้าของอยู่ของกินนั้นบ่อึดบ่อยาก แต่ว่า <laughs> เฮาก็บ่แม่นว่าอั่นนั่นนี่ดอกเฮาก็เกรงใจเพิ่นอยู่เอาใส่น้ำตาล เกรงใจเขาเจ้าอยู่หั่นล่ะสิไปเก็บประเจิดประเจ้อมันก็บ่แม่นแนวล่ะ แต่ว่าเฮาเช่าอยู่นี่เฮาเก็บมันก็บ่เป็นหยังเออลางปีก็ให้หมู่มาเก็บนำถ้ามันเป็นอันอิหยังที่บ่แม่นที่เขาปลูกไว้น่ะมันเกิดเองนะฮะลางเทื่อน่ะผักอันผักแรปน่ะมันมันเกิดเองปีก่อนพู้นน่ะเออให้หมู่มาเก็บนำแต่ว่าปีนี้คะน้านี่ต้องเป็นแนวที่ว่าเขาปลูกอยู่หน้าฟาร์มแอบๆซ่อนๆเพราะว่าหยังมันใกล้เขาอะนะมันใกล้เขาเจ้าเดี๋ยวก็สิว่าเอ้ยอีนี่มาอิหยังมาแล้วคือขนหมู่มาเก็บนำบ่แม่นว่าอั่นเห็นแก่โตบ่แม่นว่าอันนี้เด้มันบ่แม่นของเจ้าของ เขาปลูกไว้ให้ไก่ซ่อนเวลาเราไปเก็บจั่งซี้ไก่มันซ่อนอยู่นะมันก็ตกใจมันก็ฮ้องก๊ากมันฮ้องคักเท่าใดไก่ฟ้าน่ะ มันฮ้องเสียงดัง เอ้ย มันตื่นเนาะ เฮาก็ตื่นมัน มันก็ตื่นเฮา ทีน่ามักไปเก็บยามค่ำๆหรือว่าเช้าๆแบบว่าเจ้าของฟาร์มไปส่งลูกอิหยังซี้นะ แล้วก็ยามมื้อแลงเขาเจ้าพากันกินข้าวจั่งซี้เขาเจ้าก็บ่เห็นแม่นบ่ ทีน่าก็ไปเก็บเก็บก็จั่งเห็นนั่นล่ะ รูดเอารูดเอาหักโป๊ะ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 บ่ได้เบิ่งดอกก้านใดงามก้านใดบ่งาม แต่ว่าส่วนมากก็งามเบิดล่ะ มันเป็นดอกแล้ว ใกล้แล้วใกล้สิเป็นดอกแล้วก็เป็นหน่วยแล้ว มันสิวาย แต่ว่าแขนงมันน่ะมีอยู่ ถ้าเราไปเด็ดทางเทิงน่ะแขนงมันออกมามันก็ยอดอ่อน ถ้าเราบ่ได้เด็ดมันก็แข็งไปไปเบิดคะน้าน่ะ แต่ว่าต้นหัวผักกาดน่ะ ในที่มันออกมาปีที่แล้วน่ะ มันหล่นน่ะ เต็มเบิด บัดทีนี้ก็สิ สิได้ไปกินหัวผักกาดแล้วบัดทีน่ะ แต่ว่าเขาปลูกเขาบ่ได้บำรุงเขาปลูกไว้ ไถเทื่อเดียวแล้วหว่านไว้แล้วก็ให้มันใหญ่ขึ้นมาปลูกแล้วก็ใหญ่ขึ้นมาอีก ในหล่นก็ใหญ่ขึ้นมาอีกจั่งซี้นะ เออ ไก่มันก็ไปหม่นแม่นบ่ มันก็สิทึบล่ะบัดทีน่ะ ปีนี้มันก็สิทึบไปล่ะ แต่ว่าบ่อึดดอกว่าแนวกินน่ะว่า พอได้กินอยู่ มันนอกมันนา ตำส้มมะกอ อันนี้ก็เอาแช่ไว้เด้อน่ะ เอาแช่ไว้ เดี๋ยวสิเอาไปแช่คืนก่อนช่องแช่แข็ง เอาแช่ไว้ เพราะว่าเราน่ะ อยู่บ้านนอก อยู่บ้านนอกแนวกินน่ะมัน อยู่ในเท้าพุ่น แนวกินดีๆอยู่ในเท้าเราก็บ่ค่อยได้ไปซื้อเพิ่น ซื้อแต่บักกอนี่แหละ ซื้อบักหุ่ง อันนี้เห็นบ่น่ะ เอาแช่ไว้มันก็สิเป็นจั่งซี้เห็นบ่น่ะ นี่คืออันข้าวโพดเด้อน่ะ เดี๋ยวสิหาว่าอันนั้นเอาสากทุบซั้นแหล้ว พอแต่เขามา โอ้ย เออเอา ทุบลงไป มีขนมเส้นอยู่หยุมหนึ่ง อืม มีขนมเส้นอยู่หยุมหนึ่งก็เลย ว่าสิมาตำซั่วตำมั่วตำเอ้ยไปซั่น ครกที่น่าซื้ออยู่นี่เด้ครกน่ะ เห็นบ่น่ะ ครกน้อยนี่โอ้ยบ่ถูกใจดอกน่ะเห็นบ่ ตำแล้วมันสะใจดีครกใหญ่น่ะ ปลาร้าปลาร้าอยู่ไหน น้ำปลา สิเผ็ดอยู่เด้อนะแต่ว่าบ่ได้มีพริกแห้งใส่ดอก ปลาร้า ยี่ห้อนี้ บ่ได้โฆษณาให้ไผ แต่มันแซ่บ มันแซ่บก็กิน อ่ะน้ำ อิหยังก็น้ำมะขาม ขนมเส้น สิเบิดแล้วล่ะเหลืออยู่น้อยเดียว ผงผงนัวใส่แล้วเด้อผงนัว เอาบักนาวคือบ่มีบัดทีนี้บักนาวก็บ่ทันได้ใส่ ใส่บักนาวก่อน มันก็สิส้มติเนี่ยเนาะ ใส่หลายปานนี้มันก็สิส้มปี๊ดอยู่ติเนี่ย โรคไตสิบ่ถามหาซะหรือ เคาะออกให้มันเบิดอืมมันสิเป็น ค้างๆคาๆบ่ได้ดอกบักหุ่งน่ะมันแพง ต้องประหยัดแต่ว่าสิ่งที่เราประหยัดได้ก็ประหยัดเก็บผักเก็บ เห็ด เก็บอันนั้นอันนี้มาลวกแล้วก็แช่แช่แล้วก็ลวก เอาไว้กิน แต่เจ้าของก็ปลูกเองก็มีปีนี้กะว่าสิปลูกอิหยังแหน่ ปีนี้บ่ บักพริกก็บ่ทันได้ใหญ่จักสิได้กินหรือบ่ได้กินบักบักเขือก็หัวแต่ หัวแต่แตกออกจากเมล็ดอืม จักสิ ได้กินยามใด บักกอกในตู้แช่บ่ได้เอามาดอกบักกอกหยอมไว้ ถาดโบราณ ซื้อมาเก้าปีแล้วเก้าปีอีหลีแปตอนนั้นน่ะไปเมืองไทยซื้อมา อันนี้ ก็เลยติดใจสั่งมาอีก สี่ถาด ให้เพื่อนซื้อให้ คือบ่คือบ่ คือไหมคือไหม เดี๋ยวไปเอาขนมเส้นก่อน ปาด เอ้ยบ่เผ็ดปานใด แต่ว่าผงนัวน่ะเต็มที่ผงนัวน่ะ หลายโพดผงนัวน่ะ บ่เผ็ดบ่เผ็ด ว่าสิเฮ็ดให้ได้กินซื่นๆแหน่ซั้นดอก บ่เผ็ดซ้ำ ใส่สิบห้าเม็ดน้อยๆมันก็บ่แม่นพันเผ็ดเนาะ พริกหยวกโคราชน่ะมันไม่ใช่เผ็ดนะ มันเผ็ดหอมๆ เผ็ดหอมๆไม่ได้เผ็ดจี๊ดแจ๊ดไม่ได้เผ็ดแบบ คือว่าบ่ได้เผ็ดแบบเซินขึ้นน่ะนะ เผ็ดแบบหอมๆตะแหละตะแหละหั่นนะเบิ่งดูเพีย บัว กินแม่นเบิดนี่สิได้งานบ่เนาะสิบ่ได้นอนเว้นซะหรือ อ้างว่าสิเอาบัก ถั่วมาปลูกอยู่